เรามาดูงานกันช่วง เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ ของวันนี้นะครับ ที่วันศุกร์นะครับ ก็ เริ่มต้นคันแรกเลยนะครับ อันนี้ช่วงบ่ายงานช่วงบ่าย อันนี้ก็มีเปลี่ยนยาง XCD นะครับ เพิ่งเข้ามาครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆ คันนี้ เปลี่ยนยาง4เส้นครับ วันนี้คันนี้เป็นคิวที่14ครับผม14ครับของวันนี้ครับ เป็นยางเลนโซ่ครับ รุ่น Grand Cruiser GC1 ครับ ขนาด 265 50 20ครับ ผมตัวนี้มีรับประกัน180วันครับ ส่วนคันนี้ ถ่วงล้อครับตั้งศูนย์ครับขอบ18ครับผม ลูกค้า เปลี่ยนยางมาใหม่ครับ มีอาการสั่นครับก็เลยมาให้เรา ถ่วงล้อและตั้งศูนย์ใหม่ครับ ครับผมด้วยเครื่องเยอรมันครับตัวนี้ครับ ส่วนคันนี้ เปลี่ยนปั๊มคลัตช์ครับ ตอนนี้กำลังไล่ระบบครับ ไล่ระบบไล่ลมอยู่ครับ ก็คิวยังว่างนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับผม อินเตอร์มอเตอร์ ยินดีบริการครับ